สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mu Origin นะครับ วันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ วันนี้ทำไมถึงผมมาเป็นตัวนักดาบ อ๋อ อันนี้ตัวของเพื่อนเพื่อนเพื่อนในกิลด์นะครับ อันนี้ผมจะมา อีกตัวหนึ่งปล่อย ปล่อย เอ ไอ ไว้อีกเครื่องหนึ่งครับ วันนี้เราจะพามาดูคานิวาลของประจำสัปดาห์นี้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ถ้าล็อกอินวันหยุด ก็ปกติครับ ก็ได้ปกติที่ แต่ที่ได้มาเพิ่มคืออาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็มีเนี่ยครับ ไอโบโบนัสเลื่อนขั้นปีก แต่ตัวเพื่อนคนในกิลด์ผมเขาปีกขั้นเจ็ดครับ ถ้าสมมติเขาขั้นสูงกว่านี้เขาก็จะได้ได้ได้รับพวกนี้นะครับ ก็มีอันนี้มาเพิ่มนะครับ แล้วก็พวกคูณสองตามโบราณอะไรพวกนี้ แล้วก็ ก็พวกนี้ก็เหมือนเดิม อ๋อ แต่ที่มาใหม่คือ อ๋อ สงสัยน่าจะแบบ เออ คนที่ใช้จ่ายสูงสุดก็น่าจะได้ไอ้ฉายาที่แบบไอ้ตรงฉายาตรง ตรงที่มันให้เลือก เพราะถ้าสมมติคนมันไม่มีปกติมันก็จะไม่ขึ้นใช่ไหมครับ อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับวันนี้ ผมมารีวิวเล่นๆ <laughs> วันว่างๆ สำหรับคนเหงาตอนกลางคืน <laughs> นะครับ อ่ะ เราจะพาไปดูเซิร์ฟหนึ่งสองสามว่าคนแน่นแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปดูกัน แน่นมากเลยครับ อยากจะบอกเซิร์ฟนี้ เซิร์ฟนี้นี่แน่นมากเลย แน่นสุดๆครับเซิร์ฟนี้ อ่ะ <laughs> นี่ครับ เมืองแน่นนะครับ ไม่ได้คนแน่น <laughs> เซิร์ฟนี้ก็คนก็ ก็จะเหลือในเซิร์ฟน่าจะเหลือประมาณสักร้อยสองร้อยคนนะ ผม ผมว่านะ <laughs> หรือไม่ถึงไม่รู้ แต่คือเซิร์ฟนี้เขาเล่นกันแบบเหมือนเป็นครอบครัว อ่ะ คราวนี้ผมจะพามาดูแร่นะครับ ไม่รู้คนจะแน่นหรือเปล่า นี่ครับ คนในคิว อ่ะ คนในคิวนอนดึกจัง พามาดูแร่ นี่ครับ แร่หนึ่งสองสาม ตอนตีหนึ่งกว่าๆ แน่นไหมครับ แน่นมากเลย โอ้โห เนี่ยผมคิดถึงสมัยก่อนเลยนะว่าแบบเมื่อก่อนนะผมมาต้องแบบมานั่งต่อแถวเรียงคิวเนี่ยเก็บไอ้แร่แร่ใหญ่อันเนี้ย โอ้โห เมื่อก่อนผมนี่โอ้โห กว่าจะได้เก็บก็ถ้าได้มาช้าเนี่ยต้องมาตั้งแต่ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะ ห้าทุ่มห้าสิบอะผมว่านะ แบบมาต่อว่าใครจะได้เก็บคนแรกอะไรประมาณอย่างเงี้ยอะ ถ้ามาช้าหน่อยแม่งกว่าจะได้เก็บอ่ะ บางทีสี่ห้าคิว สี่ห้าคิว บางทีนะครับ กว่าจะได้เก็บทีหนึ่งตีสองตีสามนอนดึกทุกวันนะครับ เมื่อก่อนตอนช่วงแบบเซิร์ฟเปิดแรกๆเมื่อ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีอย่างนั้นแล้วครับ ก็แบบ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยก็ต่อคิวแหละครับก็แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อย ไปถ้าในตัวของผมเดี๋ยวนี้ผมไม่เคยมาเก็บอย่างนี้เลยผมจะไปเก็บตอนประมาณสี่ทุ่มประมาณนี้นะครับเวลาเก็บแร่ ก็มันเหมือนมันได้เยอะดี ครับ ยังไงอย่าลืม Subscribe YouTube ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อนๆ Subscribe กันเยอะๆผม จะได้มีกำลังใจ ทำรีวิว เพิ่มนะครับ แต่